กัปตันบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับให้สัมภาษณ์พูดถึงประเด็นต่างๆ ผมคัดมาลงคลิปเฉพาะหัวข้อที่น่าสนใจ อย่างแรกสุดเลยนะครับ คือเรื่องราวที่บรูโน่ต้องการที่จะเล่าให้ทุกคนฟังถึงมุมมองความคิดของนักเตะในห้องแต่งตัวที่มีต่ออาโมริม แล้วก็พูดถึงการสนับสนุน support จากบอร์ดบริหารอีนีออสที่มีให้กับโค้ชเจ๋ง บรูโน่ได้บอกว่าผมคิดว่าสโมสรต้องการความมั่นคงนะ นั่นคือข้อความที่เซอร์จิมต้องการจะสื่อให้ทุกคนได้ทราบ คือจริงอยู่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา เรายังไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แต่บางครั้งเราก็ต้องถอยไปมองภาพรวม ภาพกว้าง ผมเชื่อว่าทีมกำลังพัฒนาขึ้น ในฐานะนักเตะในห้องแต่งตัว เราเชื่อว่าผู้จัดการทีมคนนี้สามารถทำให้สโมสรกลับไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่ได้ ถ้าเซอร์จิมมองเห็นสิ่งเดียวกันกับกลุ่มนักเตะ ว่าผู้จัดการทีมคนนี้คือคนที่เหมาะสมกับงาน มันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เพราะนั่นหมายความว่าเราทั้งสองกลุ่มคนน่ะมองไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากนี้บรูโน่นะครับยังได้พูดถึงบทบาทที่เจ้าตัวถูกรูเบนอโมริม ปรับลงมาเล่นกลางตัวต่ำในปัจจุบัน บรูโน่ได้บอกว่า ผมสนุกกับการลงไปเล่นฟุตบอลนะ ไม่ว่าคุณจะให้ผมเล่นตรงไหนในสนามก็ได้ ถ้าคุณอยากให้ผมเล่นวิงแบ็ก เซนเตอร์แบ็กหรือแม้กระทั่งโก ผมก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ มันเป็นข้อเท็จจริง นักเตะทุกคนเนี่ยก็มักจะมีตำแหน่งหรือพื้นที่การเล่นที่ตัวเองชื่นชอบมากที่สุดอยู่แล้ว แต่บทบาทของผมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไหร่หรอก การเล่นในตำแหน่งที่มันลึกลงไปมากนั้น จะทำให้ผมได้มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น ผมได้สัมผัสบอลมากขึ้น ผมสามารถจ่ายบอลขึ้นหน้าให้กับผู้เล่นในแนวรุกได้มากขึ้น มันอาจจะไม่ใช่การทำแอสซิสต์โดยตรง แต่ก็เป็นฟุตบอลที่จะสามารถทะลุผ่านแนวรับ ไปให้ตัวบนสร้างโอกาสขึ้นมาเอง อันนี้เขาก็บอกแล้วนะครับว่าเขาสนุกกับการเล่นฟุตบอลจะให้เล่นตรงไหนในสนามก็ได้ ให้เล่นวิงแบ็ก ให้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก ให้เล่นเป็นโก ขอแค่บอกมา คือจริงอยู่ว่ามีตำแหน่งที่ชื่นชอบ หรือตำแหน่งที่ถนัดนะว่าง่ายๆอ่ะ แต่มองว่าตำแหน่งที่ตัวเองเล่นปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้นนะ เออ แล้วบรูโน่ก็ตอบคำถามนะครับ เรื่องของคู่หู partner ที่เจ้าตัวเคยเล่นร่วมกันในช่วงเวลาที่ผ่านมา บรูโน่บอกว่าช่วงที่ผมเล่นได้ดีมากๆ ในตำแหน่งจอมทัพหมายเลขสิบอะเอาอ่ะโอเค มาต่อ ช่วงที่ผมเล่นได้ดีมากๆในในตำแหน่งจอมทัพหมายเลขสิบเมื่อก่อนนะนะ ผมมีเนมันยามาติช แล้วก็พอล ป็อกบา ทั้งคู่เนี่ยเก่งกาจมากๆในการจ่ายบอลทะลุแนวรับ ขึ้นมาจากกลางสนามให้กับผม ตอนนี้กาเซมิโร่ก็ทำได้ดีมากๆนะในการจ่ายบอลจังหวะเดียวขึ้นหน้าเบิ้ลบอลจังหวะเดียวอะ ส่วนอูกาเต้เขาเป็นนักเตะที่ คอยไล่ล่าลูกฟุตบอลแล้วก็ตัดบอลเล่นเกมรับ กลับมาให้กับทีม ส่วนคอบบี้เมนูก็เป็นนักเตะที่เรารู้ดีว่าเขาสามารถมีคุณสมบัติในการพาบอลทะลุแนวรับได้ด้วยพละกำลังของเขาเขามีความสามารถในการเล่นพื้นที่แคบๆที่จะสลัดหนีการประกบจากผู้เล่นของฝั่งตรงข้ามได้ดีอีกด้วยดังนั้นโดยรวมแล้วผมแฮปปี้มีความสุขมากๆในการทำงานร่วมกับผู้เล่นทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาไม่ว่าจะตำแหน่งกองกลางหรือว่าจะเป็นตำแหน่งไหน ทุกคนก็มีข้อดีของตัวเองที่จะสามารถนำมาช่วยเหลือทีมได้ และนี่นะครับคือมุมมองความเห็นของบรูโน่ เฟร์นันเดส สำหรับบรูโน่นะครับมีข้อมูลจากซามูเอล ลัคเคิร์ต หัวหน้าบรรณาธิการไม่ใช่นี่ว่าเป็นอดีตนะของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวปัจจุบันมาอยู่กับเดอะซันนะครับ นาลัคเคิร์ตที่ก็เกาะติดการฝึกซ้อมให้ข้อมูลว่าเดียโก้ดาโลกาเซมิโลบรูโน่ เฟร์นันเดสอามัดเดียโลแล้วก็มาทึตคุนย่าคือกลุ่มนักเตะที่ได้ซ้อมน้อยนะครับคือได้พักเยอะอ่ะเออมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆหนึ่งวันนะครับเนื่องจาก ผู้เล่นเหล่านี้มีโปรแกรมไปรับใช้ทีมชาติมาแล้วก็กลับมาถึงที่แคริงตันช้ากว่าคนอื่น สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สิบแปด เดือน สิบ ปี สองห้าหกแปด ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรังทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่างฝากเครื่อง KAÏ Trimmer แล้วก็ KAÏ Cleanser ไว้ด้วยนะครับ Cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ GROOMING มีสองสูตรนะครับสูตรอุ่นและก็สูตรเย็นช่วยระงับกลิ่นแล้วก็ดูแลผิวน้องชายให้นุ่มชุ่มชื้นเจ็ดสิบสองชั่วโมงฝากฝากฝากผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ KAÏ GROOMING ไว้ด้วยนะครับสแกน คิว อาร์ Code และโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณรับไปเลยบัตรน้ำมัน สามพัน บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด และรับรถภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki ก็จะไปคุยเรื่องของก่อนเกมนะครับคลิปนี้ก็จะเสริมเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะไปให้ข้อมูลจากเบนจาคอบ ในช่วงตลาดมกราคมการยืมตัวโจบ ไม่ใช่จูดนะอันนี้โจบเบลลิงแฮมอาจจะเป็นตัวเลือกที่ น่าประหลาดใจ เซอร์ไพรส์สำหรับหลายๆคนนะ คือผมไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ออกไปได้อะ ถ้ามันมีทางเลือกในการยืมตัวแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้ ในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวคอบบี้เมนู และต้องการจะมองหาผู้เล่นมาใช้งานแทนระยะสั้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ ซึ่งแมนยูไนเต็ดเองในช่วงที่ผ่านมาเท่าที่ผมมีข้อมูล ก็เคยติดตามดูฟอร์มการเล่นของโจบเบลลิงแฮมก่อนที่จะย้ายไปอยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทุกคนสนใจโจบเบลลิงแฮมหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็พูดถึง การเซ็นสัญญากองกลางในช่วงเดือนมกราคม เมจาคอบบอกว่า ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ซื้อดีลในลักษณะ panic buy นะ แต่จะมีนักเตะบางคนที่อาจเปิดโอกาสให้พวกเขาได้พิจารณา เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเล่นมากพอ บางคนอาจจะไม่ได้มีความสุขกับต้นสังกัด หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของค่าตัวที่เหมาะสม ซึ่งแมนยูไนเต็ดจะพิจารณาจากเงื่อนไขความเป็นไปได้ต่างๆ แต่ยังไงอ่ะก็จะลงตลาดนะ จะเสริมความแข็งแกร่งเข้ามา ตัวอย่างเช่นโจ๊บเบลลิงแฮมที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ หรือแม้กระทั่งคอนเนอร์กาลาเกอร์เอง ก็เป็นหนึ่งในชื่อที่ต้องจับตา สำหรับกาลาเกอร์อ่ะแมนยูไนเต็ดให้ความสนใจเหมือนกัน ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เป็นแอตเลติโกมาดริดที่ต้องการขายแบบถาวรนะนะ ซึ่งแมนยูก็ไม่สู้ราคาอยู่แล้ว ณ เวลานี้กาลาเกอร์อยากที่จะกลับมาเล่นที่อังกฤษ เพื่อเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติของโทมัสทูเคิลนะครับ ในการลุยฟุตบอลโลก มันก็ขึ้นอยู่กับการเจรจากับแอตเลติโกมาดริด เท่าที่ผมเข้าใจนะ ช่วงปลายซัมเมอร์แอตเลติโกมาดริดเคยเกือบ ที่จะอ่ะอยากยืมใช่ไหม ปล่อยยืมตัวแล้วกัน แต่มีแต่นะ ถ้าเกิดจะให้ยืมตัวไปอ่ะ เราใส่ออปชั่นซื้อขาดได้ไหม ซึ่งแมนยูก็อยากยืมอย่างเดียวครับ ไม่อยากให้ใส่ออปชั่นซื้อคงซื้อขาดอะไรแบบนี้ และยิ่งถ้าเกิดเป็นบังคับซื้ออ่ะ แมนยูไม่เอาเลย ดังนั้นก็ต้องไปดูกันว่า ถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดกลับไปสนใจกาลาเกอร์แบบจริงจัง แอตเลติโกมาดริด จะมีการทำข้อตกลงมีการดีลกันในลักษณะแบบไหน มันจะเกิดขึ้นแบบยืมตัว จะพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดหรือบังคับซื้อไหม ซึ่งผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะมองหาโอกาสนะ ทุกความเป็นไปได้อย่างแน่นอน อันนี้คือเรื่องของคอนเนอร์กาลาเกอร์เขาค่อนข้างครอบคลุมนะครับ นำมาเล่าสู่กันฟังเป็นดีลที่ผมจำได้ว่าเราเคยคุยกันช่วงท้ายตลาด วันท้ายๆเลย แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เงียบ ในส่วนของการขยายสัญญากับคอบบี้เมนู ผมคิดว่าตอนนี้มันเงียบๆไปนะ อาจจะเป็นเพราะว่ารูเบนอโมริมกำลังพยายามท้าทายคอบบี้เมนู ให้จูนตัวเองเรียนรู้เรื่องของระบบวิธีการเล่นสิ่งที่อโมริมต้องการที่จะให้เมนูลงไปทำในสนาม เมนูก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองปรับตัวพัฒนาฝีเท้า เมนูก็กำลังรอดูโอกาสนะ ว่าเขาจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า ก่อนที่จะทำการตัดสินใจเรื่องของสัญญา ดังนั้นผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันมีความคืบหน้าเรื่องของการต่อสัญญาไปถึงขนาดไหนแล้ว แต่ที่แน่ๆคอบบี้เมนูอ่ะอยากอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปอย่างแน่นอนเขาเป็นลูกหม้ออะคาเดมี่ที่เติบโตมาตั้งแต่เด็กเขารักแมนยูไนเต็ดและแมนยูไนเต็ดเองก็เปิดรับในการต่อสัญญากับคอบบี้เมนูเพราะก็ต้องการเก็บเมนูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เงียบๆไปนะในตอนนี้ส่วนอาจารย์ดูนะครับโจซัวเซิร์กซียังคงมุ่งมั่นในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งของตัวเองกับแมนยูไนเต็ดอันนี้เป็นข้อมูลจากฟาบริซิโอโรมาโนแม้ว่าเขาจะไม่ค่อย happy นะครับกับโอกาสที่ได้ลงสนามซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะเลยนะเมนูยังได้เล่นเยอะกว่าเซิร์กซีอีกแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีปัญหากับสโมสรแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้จนถึงเดือนมกราคมเขาอาจจะพิจารณาย้ายทีมนะครับเพื่อได้รับโอกาสในการได้ลงเล่นโดยมีเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนใจและรวมถึงสโมสรต่างๆจากเกาโชเซเรียอาอิตาลีมากันที่ความพร้อมก่อนเกมนะครับรูเบนอโมริมก็พูดถึงเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งนั่นนะครับเป็นการคุมทีมแมนยูลงแข่งศึกวันแดงเดือดครั้งแรกของเขาจบลงด้วยสกอร์สองประตูต่อสองพี่เจ๋งเนี่ยบอกว่าผมจำได้ว่าเราทำได้ดีมากนะคือตอนนั้นเนี่ยผมอย่างเซ็งเลยเสียใจหลังจบเกมมันพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถสู้ได้กับทุกทีมผมรู้ว่ามันมีความหมายแค่ไหนสำหรับแฟนๆนะและนี่จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เราต้องพิสูจน์ว่าเรากำลังดีขึ้นจริงๆเรากำลังพัฒนาขึ้นแต่เราต้องเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายเฉียบคมในที่นี้คือการเล่นเกมรับการป้องกันการเข้าสกัดการจัดระเบียบเกมรับทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเฉียบคมแล้วก็เราต้องเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายการสร้างสรรค์โอกาสการจ่ายบอลการจบสกอร์มันต้องยิงให้เข้าเราต้องเฉียบคมอยู่เนาะและนี่คืออีกหนึ่งเกมที่เราจะต้องชนะให้ได้แล้วก็อาโมริมนะครับพูดถึงความแตกต่างของแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลอาโมริมเนี่ยบอกว่าคือบางครั้งเนี่ยเมื่อมีหลายสิ่งเปลี่ยนแปลงมันก็สามารถเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะ ถ้าคุณลองมองย้อนดูประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสร คุณจะรู้สึกเลยว่า มันจะมีช่วงเวลาที่สโมสรหนึ่งชนะชนะชนะ ส่วนอีกสโมสรหนึ่งก็ไม่ค่อยดีย่ำแย่ และพยายามกระเสือกกระสน กลับไปอยู่ในจุดที่เคยอยู่ เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงเท็จจริงครับขอโทษตรงนั้น แล้วก็ซื่อสัตย์กับแฟนๆให้ได้มากที่สุด เราจะพยายามชนะให้ได้ทุกเกม เราโฟกัสที่เกมนัดต่อไป นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราสามารถชนะเกมตรงหน้าได้ ถ้าเราต่อสู้เพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกับลิเวอร์พูล ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ได้ เราต้องกลับไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่ให้ได้ นั่นแหละคือเป้าหมาย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกนานขนาดไหน เอออโมริมบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน แล้วก็สุดท้ายนะครับ พูดถึงเซนเนอร์ลัมเมน อโมริมเนี่ยยังไม่การันตีนะว่าเซนเนอร์จะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงหรือเปล่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะ เขาต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสมควรที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงทุกสัปดาห์ สำหรับเกมแดงเดือดเนี่ยเขามีโอกาสที่จะได้ลงเล่น ในเวลานี้เขายังไม่ใช่ปีเตอร์ชไมเคิล เขาเป็นแค่เด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์ เขามีความนิ่ง เขาสามารถจัดการความกดดันได้ และแฟนๆก็ชื่นชอบในตัวเขา ซึ่งส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเซนเนอร์ลัมเมน ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง คาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่แมนยูไนเต็ดจะลงสนามนะครับ เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลผู้รักษาประตูนะครับเซนเนอร์ลัมเมน สามเซนเตอร์นะครับ เดลิก ชอโยโร ผมว่าไม่หนีไปจากนี้ วิงแบ็กซ้ายนะครับ ผมขอเดาว่าเป็นดอกูนะ คิดว่าจะเอาความสดพละกำลังแล้วก็ความแข็งแรงของดอกูอ่ะ มาตามซาร่า คือเสียเปรียบอยู่แล้วครับ เรื่องของชั้นเชิงประสบการณ์ แต่มาเลเซียยังเคยทำได้เลยท่านผู้ชม มาเลเซียเนี่ยยังเคยรับมือโมฮัมเหม็ดซาร่าได้เลย คลาสบอลกับฝีเท้าประสบการณ์ต่างกันขนาดนั้น แต่ฟุตบอลนัดเดียวอ่ะ คือถ้าเกิดไม่ใช้ดอกูอะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นดาโล่อะ ถ้าไม่ใช่ดอกูก็เป็นดาโล่อะไรแบบนี้มันเลือกยากอ่ะ เอาเป็นว่า ผมขอเสี่ยงกับดอกูก่อนละกัน ไม่แน่นะดอกูอาจจะมีผลงานมาฝากเด็กผีเหมือนในเกมใหญ่ที่แมนยูเจอเชลซีก็ได้ วันนั้นนี่ แอสซิสต์ให้บรูโน่สอดเข้าไปยิงนะ เออ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ ผมเลือกดอกูแล้วกัน วิงแบ็คขวาเนี่ย คิดว่าเป็นอามัดเดียโลครับ อามัดเดียโลถือว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็มีผลงาน ในการเจอ กับหงแดงมา สองฤดูกาลติดต่อกันทั้งแมตช์ สี่สาม แล้วก็แมตช์ สองสอง เป็นภัยคุกคามที่อันตรายครับสำหรับพื้นที่หลังลายของลิเวอร์พูล ในจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก ขออย่างเดียวครับ ไม่มุ่ง เงยหน้ามองเพื่อนเยอะๆ ฟอร์ทีมเยอะๆ เล่นง่ายๆ คิดว่าน่าจะมีเรื่องของทีเด็ดนะครับ มาช่วยเหลือทีมได้นะสำหรับอามัดเดียโล แล้วก็เกมนัดล่าสุดกับทีมชาตินี่เพิ่ง ทั้งยิงทั้งจ่ายด้วยนะครับกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเลยก็ขอให้ฟอร์มดีนะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยบรูโน่ลงแน่ๆแล้วหนึ่งที่ ประเด็นคือจะใช้กาเซมิโร่ ซึ่งเราไม่แน่ใจเรื่องของความฟิตนะครับ เพราะว่าทีมชาติบราซิลเนี่ยโอ้โหเล่นมา เก้าสิบ นาทีแม่งสองนัดเลยนะ ทั้งในเกมเจอเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นนะครับปวดหัวเลย หรือว่าจะใช้อูกาเต้ ส่วนตัว ผมคิดว่า คือผมพูดในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ว่าใช้อูกาเต้ อันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วกัน เปลี่ยนเป็นใช้กาเซมิโร่แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่กาเซมิโร่ก็อูกาเต้นี่แหละ แล้วเมนูอ่ะพี่ เมนูก็นั่งน้อง <laughs> เมนูเองนั่งไปก่อน ค่อยลงมาครึ่งหลัง double ten เป็นเมสันเมาท์ อีกฝั่งหนึ่งเป็นเอมเบโม หน้าเป้าเบนจามินเชสโก้ครับ โดยมีมัตทุสคุนย่า สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้ในช่วงครึ่งหลัง และอาจจะรวมไปถึงแฮร์รี่แม็กควายด้วยนะ ลักษณะวิธีการเล่นที่ผมอยากให้แมนยูเล่นก็คือกระชับไว้ก่อนนะครับ เน้นรักษาความได้เปรียบในพื้นที่ตรงกลาง ไม่อยากให้ตรงกลางมันย้วย คือถ้าเกิดปล่อยให้ลิเวอร์พูลอ่ะเขาพลิกบอลหรือลากบอลทะลุทะลวงมาตรงกลางได้ แบบจังหวะที่แมนยูเสียประตู เกมนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดฤดูกาลที่แล้วที่แพ้ สามศูนย์ นะครับ ลองไปดูไฮไลท์ย้อนหลังได้ลิเวอร์พูลก็แทง ยัดมาตรงกลางให้กราเฟนแบกพลิกบอลแบบง่ายๆเลยครับตามภาพ แล้วท่านผู้ชมดูสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ด เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมกังวลมากนะครับ พื้นที่ตรงกลางตั้งแต่กลางสนามไปจนถึงบริเวณหัวกะโหลกเนี่ย ถ้าปล่อยให้คู่ต่อสู้เขามีพื้นที่จะคิดจะทำจะจ่ายจะยิงขนาดนั้นน่ะ ตายยั้งเขียด ไม่ใช่แค่ฟุตบอลสนามใหญ่อย่างเดียวครับ ฟุตบอลเจ็ดคน มันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด ใครเคยเตะบอลนะถูกไหม กองหลังตายยั้งเขียดครับ รวมถึงโกด้วย ดังนั้นเนี่ยอยากให้กระชับพื้นที่ตรงกลางเอาไว้ เล่นกันเป็นกลุ่มก้อนช่วยกัน ถ้าเกิดสมมุติบอลแรกเนี่ยเสียท่ามันต้องมีเพื่อนเนี่ยเข้ามาช่วย cover ในจังหวะบอลสอง รอเลยครับ มันลุ่มมาตุ้มเลย ช่วยกันพยายามตัดพยายามแย่ง แล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็ว เราเป็นทีมที่ใช้บอลยาวอยู่แล้วนี่ ไม่ว่าจะกองกลาง ไม่ว่าจะกองหลัง หรือไม่ว่าจะโกศาสตร์ขึ้นไป เรามีเป้านะครับ คือเชสโก้ที่สามารถเก็บบอลในหน้าลาย หรือแม้กระทั่งบ่งชงไปให้ตัวสอดอย่างแบรนด์เอมเบโมหรืออามัดเดียโลในการจู่โจมแล้วก็คุกคามหลังลายฝั่งของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมาเล่นในบ้านครับ ยังไงเขาน่าจะครองบอลเยอะกว่าอยู่แล้ว แล้วก็หลังลอยอยู่แล้ว มันมีพื้นที่มันมีช่องว่างที่แมนยูไนเต็ดจะสามารถเจาะได้อยู่ที่ว่าเฉียบคมมากน้อยแค่ไหน ฟุตบอลของอาร์เนอร์ชล็อตเท่าที่ผมดูมานะครับ ก็จะแตกต่างจากฟุตบอลของเจเกนคล็อปที่เป็นเฮฟวี่เมทัลเป็นฟุตบอล tempo เร็วมากเร่งจังหวะ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังบอลพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้วก็จะแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วนะเท่าที่สังเกตนะครับซึ่งเป็นบอลที่มีความยืดหยุ่น เพราะเป็นบอลคล็อปผสมกับบอลอาร์เนอร์ชล็อตแต่พอมาปีนี้ อาร์เนอร์ชล็อตพยายามจะทำฟุตบอลของตัวเองมากขึ้น tempo มันจะช้า ซึ่ง มันจะมีเวลาให้แมนยูไนเต็ดได้ตั้ง shape ให้สามารถมีสมาธิในการยืนดักหน้าบอลมากขึ้นเพราะว่าฟุตบอลมันจะถ่ายครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังจังหวะเคลื่อนที่ของลิเวอร์พูลในการ เข้าช่องหรือความสามารถเฉพาะตัวในการแบบแหวก คือบางทีอ่ะ ฟุตบอล tempo เขาไม่ได้เร็วเขาช้าเขาเน้นเคาะบอลก็จริงแต่ถ้าเกิด ประกบตัวไม่ดีสับสนตำแหน่งมันก็มีโอกาสถูกทะลวงฝ่าเข้าไปได้อย่างง่ายๆครับยกตัวอย่างเช่นเกมเจอซิตี้อะไรแบบนี้ที่แบบโดนลากแหวกไปแบบดื้อๆดังนั้นก็ต้องระวังคือต้องกระชับอะครับต้องอย่าเหม่อผู้เล่นที่อันตรายที่ผมอยากให้จับตาดูนะครับของทางฝั่งลิเวอร์พูลจริงๆก็โอ้โหแม่งเกือบทุกคนเลยเนี่ย บางคนเงี้ยกลัวจะมาปลดล็อกเจอแมนยูจริงๆเลยฟอเรนเวียตอีซัก ตัวสำรองอย่างเคียซ่าเองอะก็ถือว่า อันตรายนะครับในช่วงจะหมดเวลานะ เอกิติเก้เอง ก็ยังจับทางไม่ค่อยได้เพราะว่าเพิ่งย้ายมาใหม่แล้วจังหวะเกี่ยวจังหวะมุดอะไรแบบเนี้ยโอ้บอลมันติดเท้ามากกักโปลูกตัดเข้าในหรือแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับซึ่งก็ ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเรื่องของการยิงแมนยู ช่วงที่ผ่านมาฟอร์มอาจจะ drop ลงไปแต่ซาร่าก็ยังอันตรายเหมือนเดิม ก็เอาง่ายครับระวังให้หมดทุกคนเลย ระวังให้หมดทุกคนอย่าประมาทนะครับอย่าเหม่อ โดยเฉพาะโซบอสไล นี่เป็นนักเตะที่ผมกังวลมากนะโซบอสไลเนี่ยรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงกลางหรือไม่ว่าเขาจะอยู่ แบ็คขวาแต่ส่วนตัวผมคิดว่า โซโบน่าจะถูกจับมาเล่นตรงกลางนะ เนี่ยแหละจะเป็นตัวปัญหาของแมนยูไนเต็ดนะครับในช่วงที่สภาพร่างกายของกราเฟนแบกอาจจะไม่ได้สมบูรณ์พร้อมอาจจะไม่ได้ขับเคลื่อนเกมตรงกลางได้แบบถนัดก็จะมี โซบอสไลนี่แหละคอย support คอยช่วยทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก ส่วนตัวผมคิดว่าออกเสมอครับเสมอแบบมีสกอร์ คือฟุตบอลเนี่ยมันมีแพ้ชนะมันมีเสมอ ถ้าชนะเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า ผลการแข่งขัน ชัยชนะของปีศาจแดงจะเป็นอะไรที่ทำลายอินเทอร์เน็ต ในวันรุ่งขึ้นเลยมันจะเป็น เรื่องราวที่ดีมากๆสำหรับเด็กผีนะแล้วก็ ผมก็อยากให้ชนะนะครับแต่ว่า ยากจริงครับท่านผู้ชม ไปเจอกับลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์นะชนะล่าสุดย้อนไปยุคจานหลุยเลยสมัยที่ลูนี่ยิงสปอนเซอร์แม่งยังเป็นเชฟโรเลตอ่ะโคตรนานเลย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสแต่อย่างที่บอกครับ รู้สึกว่ามุมเสมอมันมีมากกว่าในความรู้สึกของผมนะ แต่ออปต้าเนี่ยสวนทางกับผมนะครับ ออปต้าเนี่ย เชื่อว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลย แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสชนะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสเสมอกันเนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า ลิเวอร์พูล จะชนะแมนยูไนเต็ดหรือแมนยูไนเต็ดจะชนะลิเวอร์พูลหรือจะเสมอกัน สุดท้ายถ้าเกิดแมนยูไนเต็ดแพ้เนี่ยผมขอให้แพ้แบบมีศักดิ์ศรีหน่อยนะขอให้แพ้แบบเกมสนุกหน่อย ไม่ใช่แพ้แบบโอ้โหอับอายขายขี้หน้าแฟนๆนักเตะ ภาษากายไม่ได้โยนเกม เดินหย่อแย่ไม่ตั้งใจโดนยิงแบบ สาม สี่ ห้า ลูกขึ้นไปอะไรแบบนี้ผม ผมบอกเลยผมไม่ happy แล้วเดี๋ยวเจอกันหลังเกมแน่เลยนะครับ ยังไงต้องเล่นรักษาหน้าแฟนๆหน่อยก็ขอให้รูเบนอโมริมกับนักเตะแมนยูไนเต็ดชุดนี้โชคดีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันหลังเกมถ้าเกิดชื่นชอบขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING รถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็ เอ็น เอฟ Streaming นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code และไปเลือกใช้บริการกันได้ท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีปัญหาในการใช้งานก็สามารถ แจ้งเรื่องมาได้ทาง Inbox Fanpage ArmMear ผมจะเป็นตัวกลางในการไปประสานงานให้เจ้าหน้าที่ทีมงานรีบเข้าไปดำเนินงานแก้ไขนะครับฝากสตรีมมิ่งของอ่าฝาก เอ็น เอฟ Streaming มาณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ